คุณพ่อปากไม่ดีนิสัยดีก็ใช้ได้เลยนะคะอีกอย่างคุณแม่ก็จะต้องไปแล้วหนูเลยไม่อยากแกล้งเขาอีก ฉีเยี่ยนมองไปยังอัญญาแต่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเพียงเปลี่ยนเรื่องไปว่าไปกันเถอะแล้วอยากเล่นอะไรล่ะ โจโจชี้ไปด้านในหนูจะเล่นทุกอย่างอย่างละหนึ่งรอบ ในตอนนี้สวนสนุกโล่งมากเพราะวันนี้สวนสนุกปิดทำการเปิดให้เฉพาะพวกเขาใช้บริการเท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉีเยี่ยนก็ดูกระตือรือร้นขึ้นมาทันที เขาพับแขนเสื้อขึ้นกล้าเล่นอะไรที่ตื่นเต้นท้าทายหรือเปล่าล่ะ มีอะไรที่ตื่นเต้นท้าทายหรือคะดวงตาของโจโจเบิกกว้างก่อนหน้านี้เธอเคยเล่นแค่มาหมุนและสไลเดอร์เท่านั้น ฉีเยี่ยนยกยิ้มที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์เขาชี้ไปที่รถไฟเหาะและพูดขึ้นว่าอย่างเช่นเจ้านั่นไง โจโจหันไปมองตามทันใดนั้นดวงตาของหนูน้อยก็สว่างวาบขึ้นก่อนจะพยักหน้าซ้ำๆอยากเล่นอยากเล่น เธออยากเล่นตั้งนานแล้วแต่คุณพ่อบอกว่าเด็กๆเล่นไม่ได้ ครั้งนี้คุณพ่อของเธอไม่อยู่เธอจึงจะลองแอบเล่นสักหน่อย เมื่อคิดได้เช่นนั้นแววตาของเธอก็แทบละออกจากรถไฟเหาะไม่ได้อีกเลย ฉีเยี่ยนที่เห็นท่าทางของเธอก็รีบอุ้มหนูน้อยขึ้นมาเดิมทีเขาอยากจะให้เธอนั่งบนไหล่แต่ด้วยน้ำหนักตัวของเธอจึงทำให้เขาต้องชะงักไปทันทีสุดท้ายเขาจึงเปลี่ยนเป็นอุ้มเธอเอาไว้ในอ้อมแขนแทนไปกันเถอะ เล่นไหมเย่หลิงเฟิงหรี่ตาลงพลางมองไปที่อัญญา อัญญามองไปที่เขาก่อนจะเผยรอยยิ้มที่อ่อนโยนออกมาไม่ดีกว่า รถไฟเหาะไม่ค่อยเหมาะกับสภาพเธอในตอนนี้สักเท่าไหร่นัก เย่หลิงเฟิงหัวเราะออกมาก่อนจะพูดเกลี้ยกล่อมเธออีกครั้งไปเถอะไปเล่นเป็นเพื่อนผมหน่อย อัญญาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบตกลงอย่างลำบากใจก็ได้ลองเล่นดูหน่อยก็แล้วกัน หลังจากที่ผ่านไปสองชั่วโมงอัญญาก็พูดอย่างกระตือรือร้นว่าขออีกรอบนะ ทรงผมเรียกโชคลาภบนศีรษะของโจโจถูกพัดจนเอียงไปด้วยหลังเมื่อได้ยินคำชวนของผู้เป็นแม่หนูน้อยก็พยักหน้าซ้ำๆเอาค่ะเอาค่ะ สนุกมากๆเลย สองแม่ลูกจับมือกันและไม่มีใครสามารถหยุดพวกเธอได้พวกเธอตระเวนไปเล่นเครื่องเล่นที่น่าตื่นเต้นต่างๆแทบจะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรถไฟเหาะไวกิ้งลูกตุ้มพวกเธอเล่นไปตั้งหลายรอบและยังดูร่าเริงมากๆอีกด้วย ชีเยี่ยนโบกมือไปมาก่อนจะเดินไปนั่งที่เก้าอี้ด้วยความมึนงงสีหน้าของเขาดูซีดเผือดฉันไม่ไหวแล้ว ทำไมพวกเธอถึงได้อึดขนาดนี้นะ ลุงรองไหวไหมคะเนี่ยโจโจยกมือขึ้นมาเท้าสะเอวพลางพูดหยอกเขา ใครบอกว่าฉันไม่ไหวกันล่ะชีเยี่ยนที่ได้ยินคำนี้ก็ยอมไม่ได้เขาลุกขึ้นพลางยืดอกอย่างเย่อหยิ่งไหวอยู่แล้วไปเล่นต่อกันเลยดีกว่า และแล้วยังไม่ทันที่จะเดินไปไหนเลยเขาก็ขาอ่อนยวบและทรุดตัวลงบนเก้าอี้ทันที คราวนี้โจโจก็หัวเราะร่าออกมา แบร่แบร่หนูน้อยแลบลิ้นปลิ้นตาใส่เขาคุณแม่คะเราไปเล่นกันเถอะ ลุงรองไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย หนูน้อยวิ่งออกไปก่อนจะหันกลับมามองพลางพูดขึ้นว่าลุงใหญ่อย่าลืมถ่ายรูปให้พวกเราด้วยนะคะ เธอยากเก็บรูปที่มีแม่ของเธอเอาไว้เยอะ ฮ่าฮ่า ฉีโม่พยักหน้ารับเขามองไปยังสองแม่ลูกด้วยแววตาที่อ่อนโยน ฉีเยี่ยนเอนตัวพิงเก้าอี้สภาพของเขาตอนนี้ช่างน่าขันยิ่งนัก ช่างเถอะให้พวกเขาสามคนได้อยู่กันให้นานที่สุดเถอะ ฉีโม่ชำเลืองมองเขาก่อนจะพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยทำไมนายไม่อยากเล่นแล้วอย่างนั้นหรือ รอยยิ้มบนใบหน้าของฉีเยี่ยนแข็งทื่อไปทันทีเขาไม่อยากขายหน้าไปกว่านี้อีกแล้ว